ไป เดี๋ยวมาดู TM บ้างครับผม เนี่ยฮะตัวแรงเลยนะครับคันนี้ ถ้าไม่สุดจริงๆนี่เอาเขาไม่อยู่นะครับคันนี้ ใหญ่มาก ใหญ่เท่า G7 เลยนะครับเนี่ย แต่ว่าแรงม้าเขาไม่เยอะเนาะแต่ว่าแรงบิดนี่เขาเยอะมาก นี่หางก็เป็น หาง8นะครับแต่ว่าแปลงเป็นหาง6เพื่อจะให้มันกบหญ้าได้ดี นะครับหญ้าลกๆอย่างนี้นี่กบสบายเลย เมื่อก่อนนี่หาง8หางนี้นี่โอ้โห ไถนี่ เหมือนย้ายหญ้าแต่ตอนนี้ก็ กบดีมากเลยครับนี่ดูดิ นะครับ หายเลย สุดจัด ปีที่แล้วเนี่ยผมไปถ่ายเนี่ยโอ้โหเหมือนย้ายหญ้าไปไว้ที่อื่นอะ <laughs> ถ่ายไปยังเขียวอยู่เลย แต่ปีนี้โอ้สุดยอดแล้วครับผม นี่คันนี้ตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นจมเลยนะคันนี้นี่ ไม่ค่อยจมเลยครับคันนี้เพราะว่าล้อมันใหญ่แล้วก็ หน้ายางมันกว้าง นะครับพลิกกบหญ้าได้ดีมาก เนินก็ 7610S เนี่ยให้เขาอยู่คนเดียว เขาก็ใหญ่อยู่นะ76เนาะแต่ว่ามาอยู่กับ TM นี่ดูเล็กจิ๋วไปเลยครับ นี่คันนี้ใหญ่มาก เอาไปแล้วเหรอ ไปแล้ว TM นี่ไถนี่บอกเลยว่าสุดทุกผาน สุดทุกใบ สุดจนถึงแกนกลางอ่ะ หญ้ารกๆอย่างนี้พันแกนมาเลยนะครับเพราะว่ามันเข้าลึกจัด เรียบร้อยครับผม จวดมากเลย TM คันนี้ วิ่งไวมาก